ครับพี่แล้วนี้มัน
สวัสดีนะครับ
อ๋อน้ำมันออยเจียนมันเลี้ยงท่อเนี่ย
เดี๋ยวมาเจอ Kubota Kubota ใช่ไหมพี่ รุ่นเก่า โอ้โห เรียกว่าป้ายนี่ แทบมองไม่เห็นเลยนะครับ อันนี้คือต้นกำเนิด Kubota เลยป่ะพี่
เกือบใช่
เกือบใช่ แต่ยังไม่ใช่แต่ก็เรียกว่า
ครับ BHB
BHB
เนี่ย
อ๋อ นี่ไง Kubota นะครับ นี่ต่อกาไว้แบบนี้เลยนะครับ ใช้น้ำมันก๊าซเหรอพี่
ใช่ครับ
น้ำมันก๊าซนะครับ ตัวนี้กี่แรงพี่เนี่ย
สามแรง
สามแรง สามแรงนะครับ
เครื่องนี้ใหม่กิ๊กเลยอ่ะ
อ๋อ ทำสีใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อทำสี
ขัดทำใหม่
ครับ อายุน้ำแล้วพี่
65ขึ้น
65ขึ้นนะครับ
ลาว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 
ตัวนี้ ราวๆนะครับราวๆ ตัวนี้อุปกรณ์อยู่ครบเลยเหรอพี่
ครบครับ
นี่น้ำมันหล่อข้อหล่อ
อันนี้ซื้อใหม่เพราะว่า
อ๋อซื้อใหม่
หลอดแก้วที่มามันแตก
อ๋อเขามีขายเหรอพี่
พวกนี้จะเป็นหลอดแก้วสำหรับเครื่องจักรไอ้น้ำ
โอ้อ๋อ สำหรับเครื่องจักรไอ้น้ำ
ใช่
ตัวนี้ค่อนข้างสมบูรณ์เลยมั้งพี่เนาะ
ครับ ต้นตำรับของเครื่องไถนาเนี่ยครับ
ต้นตำรับของ Kubota นะครับต้นตำรับความแรงของ สมัยนี้เลยแหละ
ที่มาดับใช่ไหม
เอ้า ฮึบ โอ้ติดง่ายอ่ะ
เท่อะ โอ้ดูไส้ในดิ
<laughs> แต่น้ำมือแย่ไปเลย
เอาแล้วไอ้พวกชาร์จ อ๋อไอ้น้ำมันที่อยู่ในหลอดนี่นะ
เนี่ย อันนี้ถังน้ำมันเขาเหรอพี่เนี่ย
ครับ ปกติจะมีถังน้ำมันอยู่อย่างนี้แต่นี้ว่าไม่ได้ทำตรง
อ๋อ
นี้ก่อนปิดจะเป็นน้ำมันก็
อ๋อครับ
ถังตรงนี้จะเป็นน้ำมันก็
ครับ
พอเราติดแล้วเราปิดวาล์วนี้แล้วเปิดวาล์วนี้จะเป็นถังดูดหลักทีนี้ว่าถังดูดหลักไม่มีเวลาทำ
อืม ครับ
ผมก็ยังว่า
อันนี้ก็ของเดิมๆเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ของเดิมๆเลยนะครับคู่ตัวหมดเลย ใส่หัวเทียนนะครับ
น้ำมันตัวนี้ใช่ไหมที่เกียร์
ยอดแล้วก็
แล้วก็ไปเลี้ยง
รอเย็นด้วยน้ำนะครับ
แล้วก็ลูกโต
หรือท่อไอเสียต้องเปลี่ยนใส่ท่อแต่งแล้วแบบนี้
ที่ว่ามันหลอดน้ำนี่มันมีอยู่ในหลอดตัวนี้
ใช่ครับ ถ้าเป็นประกับข้างเข้าวินก็ใช้แบบ
มีโม่ถ่วง2อันนะครับ
เวลาก่อนใช้แล้วก็จะดูว่าจะ
กี่แรงพี่ตัวนี้
สามแรงครับ
สามแรง แล้วเวลาเขาใช้ฝั่งนี้เหรอพี่ อ๋อเขาใช้ฝั่งนี้เป็นสายพาน
เป็นเครื่องจุดรหัสวิทย์น้ำกับเครื่องลงสีข้าวเก่า
อ๋อเป็นเครื่องจุดรหัสวิทย์น้ำนะครับกับเครื่อง ลงสีเก่า
ครับ
เขาจะใช้แบบนี้หมดเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
จะมีไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ขนาดตัวใหญ่
ไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ขนาดตัวใหญ่
ใช่
อ๋อครับ มีหลายตัวนะครับนี่ อันนี้เราต้องขอหยอดไว้
ครับ เพราะว่าถังน้ำมันมันเล็ก
อ๋อ เนี่ย <laughs> ต้นตำรับรถไถนาเรานะครับคูโบต้าใครไม่เคยเห็นดูไว้นะครับหาดูยากมาก โอเคครับเดี๋ยวเราจะตามไปดูตัวอื่นต่อนะครับผมสวัสดีครับ